โพสต์เดียวทำเขมรสะเทือนครับ กับโพสต์ที่ว่าละครไทยทำให้ชาวกัมพูชากลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ชุดประจำชาติของไทย และวัฒนธรรมของไทย ขอบคุณชาวกัมพูชาที่สนับสนุนวัฒนธรรมไทย และผลิตภัณฑ์ไทย มันทำให้ความนิยมของวัฒนธรรมไทยและชุดไทยนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนและคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้กับแอดมินด้วยนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ช่องของแอดมินแตะ 50,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยครับ เป้าหมายต่อไปคือ 100,000 Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทางนายกรัฐมนตรีนะครับได้เร่งให้กระทรวงวัฒนธรรมนั้นนำเรื่องของชุดไทยพระราชนิยม เพื่อเสนอขึ้นทะเบียนรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ไม่สามารถจับต้องได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกครับ และในช่วงปลายปี 2567 จะมีรายการต้มยำกุ้งและเคบายาครับที่ได้รับพิจารณา และในลำดับถัดไปนั้นจะกลายเป็นรายการชุดไทยพระราชนิยม มวยไทยและก็ประเพณีลอยกระทงตามลำดับครับ ชุดไทยพระราชนิยมนั้นเป็นรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในลักษณะแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณีและเทศกาล มีสาระสำคัญครับแสดงให้เห็นถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการช่างฝีมือ และการพิจารณานำชุดไทยไปสวมใส่ในตามโอกาสต่างๆ ถือว่าเป็นแนวการปฏิบัติการแต่งกายของสตรีไทยนะครับ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และได้จัดทำข้อมูลรองรับการเตรียมเสนอต่อยูเนสโกภายใต้ชื่อชุดไทย ความรู้งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ และที่เรารู้กันดีครับว่ามีเพียงไม่กี่ชาติครับที่อยากได้ชุดไทยหรือว่าอยากเคลมชุดไทยเป็นของตัวเองครับ ซึ่งเราไม่ต้องบอก ทุกคนก็น่าจะรู้ครับว่าเป็นประเทศไหน หลังจากที่แฟนเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับได้โพสต์ภาพที่ชาวกัมพูชานะครับได้สวมใส่ชุดไทยสบายแบบไทยนะครับ ซึ่งไม่มีเค้าโครงเดิมอย่างชุดซัมปอร์ตเลย และทางเพจครับได้โพสต์ว่าผลกระทบของละครไทยชื่อดังในปี 2018 ทำให้ชาวกัมพูชากลายเป็นแฟนตัวยงของชุดประจำชาติประเทศไทย และวัฒนธรรมไทย ขอบคุณที่สนับสนุนและผลิตภัณฑ์ของไทย มันทำให้คะแนนนิยม อิทธิพลของวัฒนธรรมไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เพื่อนบ้านอาเซียนครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ ต่างก็บอกไปในทางเดียวกันว่านี่มันเป็นชุดไทยนะครับ ใครๆก็รู้แต่เขมรไม่รู้ หรือว่าอาจจะรู้นะครับ แต่ว่าตั้งใจที่จะเคลม เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างมุมมองแรกเขาบอกว่าช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและแตกต่างจากเดิมเหลือเกิน มุมมองต่อมานะครับกัมพูชาอย่าลืมชุดซัมปอตของตัวเองล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนกัมพูชาชอบเสื้อผ้าไทยและผลิตภัณฑ์ของไทยเสมอ มุมมองต่อมานะครับจากชุดซัมปอตกลายเป็นชุด support ไทย มุมมองต่อมาครับชุดไทยกำลังขึ้นทะเบียนยูเนสโกเตรียมรอฟังเสียงโหยหวนของข้างบ้าน ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า เขมรอาจจะคัดค้านได้แต่ข้อมูลไม่มากพอก็คัดค้านไม่ได้อยู่ดีเหมือนสงกรานต์เขมรก็คัดค้านแต่ไม่มีข้อมูลเขาก็ปัดตก คอมเมนต์ต่อมานะครับที่ผ่านมาเขมรก็ใส่ชุดไทยอ้างเป็นชุดเขมรโบราณมาโดยตลอดแถมภาครัฐของเขาก็ออกมาโปรโมทรับรองว่าเป็นชุดของเขมรแต่ไม่มีการทักท้วงหรือคัดค้านใดๆจากทางการไทยมีแต่ชาวโซเชียลไทยเท่านั้นที่คัดค้านซึ่งจุดนี้พอถึงคณะกรรมการมรดกโลกเขาก็จะไม่สนใจแถมบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีการคัดค้านจากรัฐบาลไทยมันก็จะเหมือนกับกรณีโขนและเขาพระวิหาร คอมเมนต์ต่อมานะครับชุดแต่งงานของเขมรนี่แหละเป็นปัญหากับการขึ้นทะเบียนของชุดไทยเพราะเขมรยื่นเข้ายูเนสโกไปแล้วแต่ของไทยเพิ่งยื่นหลังจากที่ชุดเคบาย่าเข้าร่วมกับมาเลเซียกว่าจะถึงคิวของชุดไทยก็คงอีกนานมีอย่างเดียวที่พอจะยับยั้งการขึ้นทะเบียนของเขมรได้คือการทำสารคดีที่มาที่ไปของทางชุดไทยที่เขมรมาซื้อจากประตูน้ำพาหุรัตน์นำไปขายที่เขมร มุมมองต่อมานะครับ หลักฐานของไทยแน่นขนาดนี้จะมายื่นร่วมได้ยังไงพระพันปีหลวงก็เป็นคนออกแบบมาหลายชุดมากอย่ามาชุบมือเปิบ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้แต่ชุดประจำชาติของเขมรก็เป็นร.5นี่แหละที่ประทานให้ คอมเมนต์ต่อมานะครับขอบคุณกัมพูชาสำหรับความรักและการสนับสนุนวัฒนธรรมไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สายตาชาวโลก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เป็นเพราะแม่การะเกดคนเดียวเลยที่เป็นต้นเรื่องให้เขมรอยากได้ชุดไทย คอมเมนต์ต่อมาครับวิวัฒนาการการแต่งกายของเขมรที่มีต้นแบบเนื่องจากชุดไทยที่มีต้นแบบมาจากชุดไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักและเขมรอยากมีตัวตนในสังคมโลกและอยากให้เป็นที่รู้จักบ้างเลยใช้วิธีทางลัดเคลมเอาง่ายดีไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีก็ยอม มุมมองต่อมานะครับเป็นมุมมองของชาวลาวครับบอกว่า คนประเทศนี้อ่อนไหวและอยากได้เหมือนกับตัวละครในซีรีส์และหนังไทยมากๆพวกเขาคลั่งไคล้ในความเป็นไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับดูเหมือนว่าเขมรจะรักวัฒนธรรมไทยเมื่อ 400 ปีที่ผ่านมาและไม่สามารถนำวัฒนธรรมไทยออกจากชีวิตของพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คลั่งจนคิดว่านี่แหละคือชุดประจำชาติของตัวเองโดนสะกดจิตหมู่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาหลงไหลอยู่กับวัฒนธรรมไทย ชาวกัมพูชาชื่นชมในความเป็นไทย ชุดไทย ชาวกัมพูชาชอบแต่งกายด้วยชุดไทย ชาวกัมพูชาตกเป็นทาสในวัฒนธรรมของไทย แบบนี้วัฒนธรรมกัมพูชาจะล่มสลายเอานะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อิทธิพลของวัฒนธรรมไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่มีประเทศหนึ่งที่มักจะแอบอ้างเป็นของตัวเอง พวกเขามักจะบอกว่าเป็นต้นฉบับและหลอกลวงชาวโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาคือประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง มุมมองต่อมาบอกว่าทำไมชาวกัมพูชาถึงชอบอ้างว่าชุดไทย และวัฒนธรรมไทยนั้นเป็นของตัวเองนะ มุมมองต่อมานะครับ วัฒนธรรมหนึ่งกำลังจะเพิ่มขึ้น และในขณะเดียวกันอีกวัฒนธรรมก็กำลังจะสูญหาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาคือแฟนพันธุ์แท้ และลูกค้าชุดประจำชาติไทย มุมมองต่อมาบอกว่า นี่คือผลกระทบจากละครบุพเพสันนิวาส คอมเมนต์ต่อมานะครับ แสดงความยินดีกับไทยด้วยสำหรับความสำเร็จของคนไทยที่ทำให้กัมพูชาชื่นชมในวัฒนธรรมของประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาบางคอมเมนต์ และจะมีคอมเมนต์ของชาวไทยบางส่วนด้วย ที่แอดมินได้นำมาฝากนะครับในแฟนเพจอาเซียนสกายไลน์ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโพสต์นี้แอดมินเพจนั้นปั่นสุดๆเลยครับ เป็นการโพสต์ที่บ่งบอกถึงกัมพูชานั้นเคลมไทยแบบอย่างแท้จริงเลย แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับว่าทางครม.เนี่ยก็เห็นชอบแล้วนะครับที่จะให้ชุดไทยนั้นไปส่งไปยังยูเนสโกเพื่อขึ้นทะเบียนโลกนะครับ โดยชุดไทยนั้นก็เป็นเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยที่รับการพัฒนามาอย่างยาวนานครับ พบหลักฐานที่มีการนุ่งแล้วก็มีการห่มมากกว่า 1,400 ปีครับ ตั้งแต่สมัยทวารวดี อยุธยามาจนถึงรัตนโกสินทร์ ภาพการแต่งกายครับจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกแล้วก็บอกเล่าให้คนรุ่นหลังนั้นได้รับรู้และสืบทอดมาอย่างต่อเนื่องครับ ในปีพ.ศ. 2503 นะครับ ชุดไทยนั้นได้รับการพัฒนารูปแบบครั้งสำคัญ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ศึกษาวิวัฒนาการ รูปแบบการแต่งกายของสตรีไทย และสร้างสรรค์ชุดไทยขึ้นมาทั้งหมด 8 แบบครับ ส่วนของสุภาพบุรุษนั้นมีอยู่ 3 แบบ และคนไทยทุกภูมิภาคนะครับ มักจะสวมใส่ชุดไทยในโอกาสต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติทางสังคม และยังเป็นกระบวนการการผลิตของช่างฝีมือไทยครับ ทั้งทางเรื่องของการทอผ้า การใช้วัตถุดิบ และงานช่างตัดเย็บ ตลอดจนการปักประดับลวดลายบนผืนผ้าอีกด้วย ถือว่าเราสร้าง ผ้าไหมของไทยสร้างชุดไทยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ ตั้งแต่การปลูก การเลี้ยงหม่อนไหม การถักทอ การถักเป็นลวดลาย แล้วก็การตัดเย็บนะครับ ฝีมือคนไทยของเราทำได้หมดทุกแบบ ทุกระเบียบนิ้ว ทุกรายละเอียดเลย เราไม่ได้ซื้อมา เราไม่ได้สั่งเสื้อผ้ามาจากที่อื่น และมาตัดเป็นชุดไทยนะครับ มันมีต้นกำเนิดมาทุกกระบวนการทุกขั้นตอนมาจากฝีมือของบรรพบุรุษของคนไทยของเราเอง เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมินด้วย ตอนนี้ช่องของแอดมินนะครับ TNS Thailand Now สู่ 50,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กับแอดมินนะครับ และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ต่อไปครับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณครับ